เพิ่มพลังดูดซึม สี่ x ด้วย โฟร์ทรี
ของผมครั้งที่เกี่ยวไปล่าสุดเนี่ยยี่สิบสามไร่
ยี่สิบสามไร่
ยี่สิบสามไร่นะครับ
ได้ข้าวเท่าไหร่ครับ
ได้ข้าวไปยี่สิบเก้าเกวียนแปดสิบสี่ถัง
โอ้โห สุดยอดมากเลย ยี่สิบสามไร่ได้ข้าว
ครับ
ยี่สิบเก้า เกวียนกว่าๆ
ใช่ครับ
นะครับ ตอนนั้นพี่ฉีดโฟทีไปกี่ครั้ง
ฉีดไปห้าครั้ง
ฉีดไปห้าครั้ง
ครั้งละซองนะครับยี่สิบสามไร่เนี่ยผมใช้หนึ่งซอง
อ่า ต่อรอบ
แล้วก็ต่อรอบ แต่ที่ฉีดห้าครั้งนี่คือเริ่มฉีดตั้งแต่ยาคุมเลน
ครับ
แล้วก็อายุข้าวที่ประมาณยี่สิบกว่าวัน แล้วก็สี่สิบวัน
อ่า
แล้วก็หกสิบวัน
อ่า อ่า
แล้วก็ตอนก้มก่อนเก็บเกี่ยวประมาณ
โอ้ ครับ
ประมาณสักยี่สิบกว่าวันนะครับ
ก็คือพูดง่ายใช้แค่ห้าซอง
ห้าซองครับ
โอ้โห ต้นทุนไม่ได้มากมายเลยนะครับ พูดง่ายปุ๋ยเคมีก็ลด แล้วก็ตัวยาเคมีภัณฑ์ก็ลด
ลดครับ
นะ แล้วยังได้ข้าวจาก ยี่สิบสาม ไร่เป็น ยี่สิบเก้า เกวียน ก่อนหน้านั้นได้เท่าไหร่
ก่อนหน้านั้นก็จะได้ประมาณไร่ละเกวียนสูงสุด
อืม นะครับ
ที่ได้ไร่ละเกวียนเนี่ยคือมันไอเรื่องปุ๋ยเรื่องยานี่ก็ต้องบวกเพิ่มไปเยอะ
อ๋อ
แต่ตัวนี้ยาที่ผมใช้คือตัวเดียว
อ่า
แล้วก็นี่หนึ่งซอง
อ่า ต้นทุนลด
ต้นทุนลดก็คือฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยผมจะใช้ปุ๋ยกับไอยายากับตัวเนี้ย ประมาณพันกว่าบาท
อืม
ที่ยี่สิบสามไร่นะฮะ
ครับ
ก็คือประมาณพันพันสองพันสาม
ครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเวลาเรามีน้อย อ่ะ ถามตรงๆเลยว่า พอเราฉีดพ่นไปแล้วเนี่ย ก่อนหน้านั้นที่เราไม่เคยใช้ โฟร์ที มาเนี่ย นะครับ ความแตกต่างต้นข้าวมันเป็นไงพี่
คือต้นข้าวจะเขียวแข็งแกร่ง ใบนี่จะเขียว ไปตอนไหนก็จะจะเขียวอะ
อืม
ก็คือประทับใจอะ
ครับ
ครับผม
อ่า แล้วรวงเริงเป็นไง
รวงก็ใหญ่ดี
ครับ
แก่งเม็ดเม็ดใส
อ่า รอบที่แล้วมีข้าวล้มไหมที่ใช้ โฟร์ที เรา
ไม่ไม่ล้มเลย
เออแต่ก่อนมีไหมอ่ะ
คือข้าว เมื่อก่อนนี้ล้ม
เออ
ก็คือข้างๆนาเนี่ยเขาเขาเขาก็เขาไม่ได้ใช้กันนะ
ครับ
ก็มีล้มลมลมฟ้าลมฝนมาก็มีล้มแต่ของผมไม่เป็นไร
อืมโอเค
ก็ยังคุยเล่นก็คนข้างๆนาบอกของผมใช้วาก้านะเนี่ย
นี่ <laughs> แข็งแรงว่ากันเถอะอ่า
<laughs> แข็งแรงครับ
อ้าว แน่นอนนะครับ มีความประทับใจอย่างยิ่งเลย เพราะว่าใช้มาถึง สองสาม รุ่นแล้วนะครับ แล้วรอบต่อไปจะใช้ไหมครับ
ใช้สิครับ
นี่
ของดีๆอย่างนี้
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สอบถามข้อมูลหรือสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่แนบนะครับ หรือส่งข้อความหาเราได้เลยนะครับ